โอเคครับ
มาครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ วันนี้มากินมะขาม
มะขาม
มะขามบนต้นเลย สด
ๆ นี่ครับ ขามเต็มต้นเลยครับ นะ สิพาลูกมากินต้นมะขามบนต้นเลยครับเนี่ย ไม่ต้องกินบนต้นแล้วครับ
เขาบอกไม่ให้เด็ด เราก็กินจากต้น
เขาว่าบ่ให้เด็ด สิกินบนต้นเนาะ ปากขาดรถนะพี่น้องนี่ เอานี่เพชรเนี่ย
มีน้ำจิ้มด้วยนี่
น้ำจิ้มก็มี เอาไหน
นี่นี่นี่ ลูกนี้ ลูกนี้
นี่ กินเลยลูก <laughs> หกใส่เลย เอา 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 เอ้ย เดี๋ยว น้ำลายแตกฟองเลย
อร่อย
นี่ครับน้ำจิ้ม อ่ะ นี่ครับ มา
จิ้มจิ้มเลยครับเนี่ย
น้ำจิ้มครับ นะ เอา นะ วางไว้นี่ วางหกเด้อ เนี่ยครับ นี่วางไว้รถนะ มาพี่น้อง มากินบักขามนำกัน
อันนี้รสดีอย่างเดียว
เอา รสดีอย่างเดียว เร็ว นี่เอานี่ นี่พวงนี่ นี่พวงสวยนี่ นี่ นี่สองลูกนี่ เอามากินเลยนี่ นี่ นี่
อันนี้มา
ดึงมากินเลย เอานั่งกินข้างล่างนี่ฮะ นี่นั่งกินตรงนี้ นี่นั่งเลยเดี๋ยวเอา นะ เอา ได้แซ่บบ่
ลูกเริ่มเทิ่มเลย
อร่อยไหม
เปรี้ยวมะม่วงหาว
อย่า อย่า อย่าเสียฟันน้ำ
กินจากต้นอร่อย
พวกแจ้งมาทำนี่แหละ
เดี๋ยวพ่อจะกินด้วยกันมานี่ นี่ ไหน เออ บ่
มะขามป้อม
ขามป้อม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
มะม่วงหาว มะม่วงหาว
มะนาวโห่
มะนาวฮิว มะม่วงหาว มะนาว อะไร
อุ๊ย
นี่พี่น้องมา นะ นี่เลย คำไงพี่น้องเออ นะ
นี่ครับ
น้ำจิ้มนะ นะ น้ำตาแตกฟองเลย ให้ลูกกิน ให้ลูกชายกิน กินมะม่วงหาวมะนาวโห่พ่อเอออาย
ไม่กินไม่ได้ ขม ขมปี๊ดเลยนะ
มาครับ นั่งกินลูกชายแซ่บๆ
กินมันต้นนู่นนู่นนู่น
ต้องห้ามเด็ดครับ กินมันต้น ตกน้ำซะกู นี่ครับ มาพี่น้อง กินบนต้นเบิดเลยนะ นี่ เขาบอกว่าห้ามเด็ด มาพี่น้อง
จิ้มเลยเพชร ตาจิ้มหน่อยดิ อร่อยป่ะ
อร่อย
นี่คืออะไร น้ำจิ้ม นี่ นี่ลูกเขียว
นะ ยังงูเขียว ตกใจ
ลูกเขียว
ฮะ
ลูกเขียว
งูเขียวมาจากไหน
เออ
เม็ดมัน
พี่น้อง เอา โอ้ย <laughs> ห้ามเด็ดผมนะว่า เขาบอกห้ามเด็ด
กินคาต้น
กินคาต้น
อะไรน้ำตา น้ำลายแตก
ส้มอยู่บ่
ไหน
มาคำหวานกลายเป็นคำส้ม หามเงย โอ้ โอ้ โอ้
ตกว่าครับ
หาเรื่องตก
เอา เอา เอามะม่วงหาว
เดี๋ยวมาจิ้มเบิ่งกันนะ
โอเค โอเค ชอบกินนี้ เอามา มา
เอ้ย โอ้ นั่นตกอีกแล้ว นะครับ ครับ งี้เลย
อย่างนี้เลย มะม่วงหาวอย่างนี้เลย
เยี่ยม
เอาปังๆ มาทำไมลูก
มะม่วงหาวพวกเน่า เอา ตกตาย
นี่มา เร็ว มานี่เร็ว มา
ตก
คนเนาะ
เนี่ย
ไปหา ไปหาพี่เพชรไปลูกไป ไปหาพี่เพชรไป ไปออกยูทูบไป เออ หาพี่เพชรออกยูทูบด้วย
ว้า
นี่มาอยากออกยูทูบ
เรียกมันดิ เรียกมันมา
เปล่าเนี่ย
ปังๆ
เออ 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 กินไม่ได้ กินไม่ได้ เค็ม เค็ม
เดี๋ยวนั่งนะ
อุ้ย
นะ เดี๋ยวนั่งนั่ง
ตก ตก นี่ นี่มา
ไม่เดี๋ยว
มาก็มา
นั่ง อย่าลุกเลย ลุก อย่าลุกเลย ลุกนะ ห้องงานหลังนี่ นี่เหยียบตกห้องน้ำพี่น้อง กินข้าวต้นเลย
พอดีง่ายนี่ออกง่าย เดี๋ยวเอายางมันออก ต้นพุ่นไปใส่พุ่น พุ่นจะไปถ่ายข้างในน้ำอีก ต้นกล้วยเดี๋ยวตัดแล้วก่อน
เออ
แซ่บ
ว้าย เรื่อง อยากก็อยาก สมสม
สมอีหลีเนาะ
อ่ะ จะกินเขาได้หมดแรง
เฮ็ดเจียวเนาะ
อยากก็อยาก เปรี้ยวปาก น้ำลายไหล
เฮ็ดเจียวได้ เดี๋ยวไปนั่งต้น
ลูกไส้ ลูกไส้กินให้อยาก
นั่น ใต้ต้นกล้วยต้นนั้นน่ะ มองนั่นเห็นรีวิวดีๆ เลยนะ มองต้นออกว่าไง เดี๋ยวตัดหญ้าก่อน มันจังจะได้เห็นโล่งๆ
เออ
ว่าตำลูกยอกินแซ่บๆ ไปสั่น กูก็บ่เคยได้กินวะ เคยกินอยู่ว่าตำลูกยอ
ก็อยู่ อ่ะ ถือว่า ถือว่าดก ถือว่าแป๊บนึง โอ้ย น้ำลายไหล แตกฟองกู อยากก็อยากพี่น้อง น้ำตาก็แตก
หนึ่ง
เผ็ดก็เผ็ด
สอง สามต้น ต้น ข้างพุ่นหล่นหลายนะ
เผ็ดก็เผ็ด เปรี้ยวก็เปรี้ยว เอา
ดี ดีว่าลงแค่สามต้นหนึ่งทั้งนี้ เขาลงหลายให้ไปหลาย เปรี้ยวหลาย
เออ
โอเค
เอา เอา เอาละ เจ็บสิ เออ เอา เอา เดี๋ยว บอกลาเอฟซีเร็ว ว่าเอา เดี๋ยว มันจิตตัวของดำอะ เอา บอกลาเอฟซี มันเปรี้ยวไว้แล้ว น้ำตาแตก ห้องห้อน อ่ะ แล้วพี่น้อง ขอฝากไว้ยักช่องนึงนะครับพี่น้อง ช่องลุงโจ้ ชาแนลครับพี่น้อง ช่องน้อยๆ ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องชาวไทยทุกผู้ทุกคนนะครับ บ่มีเอฟซี ช่องยูทูบก็อยู่บ่ได้ครับพี่น้อง ขอฝากช่องน้อยๆ เล็กๆ น้อยๆ นะครับ
สวัสดีครับ
ช่องลุงโจ้ ชาแนลครับ สวัสดีครับ